สวัสดีค่ะ intro วันนี้อาจจะดูน่ากลัวสักหน่อยเพราะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว ก่อนที่จะไปฟังเรื่องน่ากลัวอันนี้นี่นะคะหรือน่ายินดีก็ไม่รู้นะ เราไปฟังกันก่อนว่าดิฉันมีที่มาที่ไปอย่างไรถึงอยากเล่าเรื่องน่ากลัวนี้ค่ะ ค่ะในตอนแรกดิฉันคิดว่าจะทำลุคให้มันแบบดูน่ากลัวเป็นผีแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรทำนองนี้นี่นะคะทีนี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าคืนทำแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะบอกว่าอุ๊ยอียานมึงจะทำลุคน่ากลัวทำไมหน้ามึงทำดีๆแต่งดีๆหน้ามึงก็ผีจะแย่อยู่แล้ว <laughs> ก็โดนสวนค่ะก็โดนสวนก็เลย ทำมุกปกติเพราะปกติหัวหูดิฉันก็ฟูดูทุเรศอยู่แล้วนะคะก็คงจะน่ากลัวพอ ทีนี้เรื่องดิฉันที่จะเล่าเนี่ยนะคะเรื่องเนี้ย มีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องอะไรเมื่อคืนนี้ไปดูข่าวการเล่าเรื่องเก่านะคะของช่องหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงได้ ไม่ยากนักเลยแต่เรื่องที่ฟังมาเป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงแต่เกิดขึ้นในทิเบตนะคะเน็ตไอดอลเนี่ย เอ่อคนหนึ่งในทิเบตที่อยู่บนภูเขาอยู่บนอะไรแล้วเธอเป็นสาวสวยหน้าตาน่าเอ็นดูไม่ได้มีเรื่องราวบาดหมางอะไรกับใครนะคะเธอถ่ายทำชีวิตของคน คนที่อยู่บนภูเขาอยู่ในชนบทอะไรอย่างนี้ปกติมีคนติดตามมากมายนะคะ หลายแสนทีเดียวทีนี้วันหนึ่งเธอแต่งงานแล้วปรากฏว่ากับสามีเธอชีวิตคู่เนี่ยมันมันไม่ประสบความสำเร็จก็มีการหย่าร้างกันแล้วตัวสามีเนี่ยก็เหมือนกับ ไม่พึงพอใจที่เมียขอหย่าอะไรทำนองนี้นะคะ ส่วนเน็ตไอดอลคนนี้พอหย่าแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเดิมที่หมู่บ้านของตัวเองไม่ใหญ่ที่คนในครอบครัวคนอื่นว่าจะบอกว่าไปอยู่ที่อื่นก่อนไหมเดี๋ยวผัวเธอที่เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตามมาแก้แค้นเธอก็ ปฏิเสธคือไม่ยอมไปไหนนี่เป็นบ้านฉันลูกฉันอยู่ตรงนี้ฉันจะมาอยู่ตรงนี้ เธอก็ใช้ชีวิตอย่างผาสุกไปแต่มีอยู่วันหนึ่งเธอกำลัง ขึ้นไลฟ์ตามปกติของเธอนะคะเธอจะขึ้นไลฟ์แล้วก็คุยกับผู้คน อะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเนี่ยทุกคนก็กำลังตามดูเธอ แล้วปรากฏว่า เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีการเตะประตูมีคนเตะประตูคือมีคนบุกเข้ามา แล้วก็ได้เห็นภาพว่าเธอตกใจ คือกระโดดขึ้นเหมือนตกใจกลัวแล้วหลังจากนั้นขาตั้งกล้องมันล้มไปแล้วไอ้โทรศัพท์ก็ยังถ่ายทำอยู่แต่ไม่มีใครเห็นภาพเพราะมันตกไปที่พื้นนะคะแต่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงกรีดร้องได้ยินเสียงการลาดน้ำมันได้ยินเสียงอะไรสารพัดแล้วก็ ได้ยินเสียงการจุดไฟ ได้ยินเสียงไฟแตกปะทุคือได้ยินเสียงแล้วสักพักหนึ่งก็ อย่างว่านะคะโทรศัพท์มันอยู่ในห้องนั้นถ้ามีการจุดไฟมันก็จะตัดการถ่ายทอดสดไปทุกคนก็รู้กันแค่นั้นตอนแรกทุกคนก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์แต่ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือว่าสามีเก่าเธอโกรธและบุกเข้ามา แล้วก็เข้าไป ทำร้ายเธอในขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดอยู่ จากนั้นก็ราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาเธอโดยที่ คนอื่นในครอบครัวไม่มีโอกาสช่วยเหลือเธอชาวบ้านมาช่วยเหลือก็ เป็นบ้านไม้บ้านเก่ามันก็พังลงแล้วก็ในที่สุดก็พบว่าเธอเสียชีวิตไปจริงๆโดนไฟคลอกนะคะ ดิฉันก็เลยว่า มันมีนะ อย่างในกรณีคดีน้องชมพู่เห็นไหมคะเราก็เห็นว่ามียูทูบเบอร์คาตาตายไม่ใช่คาตายตายคาไลฟ์สดอยู่ดังนั้นเลยฉัน เห็นเรื่องนี้แล้วมันหลอนได้ยินได้ดูเรื่องนี้มันหลอน ก็เก็บเอาไปฝัน เดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟังแต่ต้องบอกก่อนว่าภาพประกอบนี่นะคะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เล่า ชื่ออะไรทุกอย่างเพียงแต่เอามาประกอบเพื่อความบันเทิงเอ้ยไม่ใช่สิเพราะเรื่องราวที่เราจะเล่าเป็นเรื่องน่ากลัวเอามาประกอบให้ ให้ให้เข้าใจ ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเป็นแค่นิทานดาวพลูโตเอางี้ก็แล้วกันเออคิดซะว่ามันเป็นดาวนิทานดาวพลูโตเล่าขึ้นมาเพื่อความ กวนส้นตีนแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นเรื่องราวอะไรยังไง ค่ะเรื่องราวที่ดิฉันได้เล่าไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่ได้ดูมาจาก YouTube นะคะเป็นเรื่องของเน็ตไอดอลจริงๆแต่เรื่องราวที่ดิฉันฝันนิทานดาวพลูโตเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่อยาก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 จะเป็นเน็ตไอดอลนะคะ แต่ เขาสร้างศัตรูไว้เยอะจากการลูกอีช่างฝากนะคะฝากถึงคนนั้นฝากถึงคนนี้ทำตัวอวดเก่งดิฉันเท้าความมาเพื่อที่จะให้เห็นว่าคนคนนี้น่าจะมีศัตรูเกลียดขี้หน้า แทบจะไม่มีคนรักมีแต่คนชังทั่วทั้งแผ่นดินอย่าว่าแต่พัดลมยังส่ายหน้านะคะเรียกว่าต้นผงต้นไผ่ ต้นทุรงต้นทุเรียนชิงตายหงตายหากันไปเพราะไม่อยากอยู่ในอาณัติของคนคนนี้เห็นไหมคะเขาฝากคนนั้นฝากคนนี้ ตัวเองฝากเองยังไม่พอยังให้พ่อให้แม่ฝากถึงนะคะ ฝากถึงคนนั้นฝากถึงคนนี้คือใช้งานแม่ตัวเองให้สร้างความเกลียดชังเลยทำให้พ่อแม่เนี่ยถูกคนด่าทอด้วยเพราะว่าลูกชายเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีความน่ารังเกียจอีกหลายอย่าง ค่ะชายคนนี้บางครั้งเขาเรียกกันว่าชายผู้สามารถพูดกับหม้อดำได้ เขาสื่อสารได้เฉพาะกับหม้อดำนะคะ ถ้าหม้อขาวจะพูดกันไม่รู้เรื่องต้องนั่งพูดกับหม้อดำ เขา ไปเอาหม้อดำมา ทำเป็นคอนเทนต์ เลยทำให้ครอบครัวรู้สึกอับอายขายหน้า โดยเฉพาะหม้อดำวันนี้ลือกันว่าเป็นหม้อของอี fucking ก้อยแม่นอกไส้ ลองคิดดูว่าผัวของอีแม่นอกไส้จะอับอายขนาดไหนที่คนคนนี้เอาแม่ไม่ใช่เอาแม่เอาหม้อของเมียเขา ออกมาเผยแผ่ให้เห็นว่าหม้ออีก้อยดำขนาดไหน ความแค้นเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จากความแค้นที่มีกับฝากถึงยูทูบเบอร์ลุงพลฝากถึงลุงพลฝากถึงป้าแตนฝากถึงเพจนั้นเพจนี้ฝากถึงนักข่าวฝากถึงสื่อสารพัดจะฝาก เวลาที่เขาฝากถึงใครเขาจะมีการพูดถากถางนะคะ พูดดูหมิ่นยกตนข่มท่านยกหางตัวเองนั่นเป็นการสร้างศัตรูแบบหนึ่ง นั่นก็คือชายคนนี้มีศัตรูมากมายแล้วยังเป็นศัตรูกับผัวของเจ้าของหม้อดำใบนี้ หม้อดำใบนี้อาจจะเป็นหม้อของครอบครัวเขาเขาอาจจะเป็น พี่น้องนะคนในครอบครัวอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่การที่เอาหม้อดำประจำตระกูลออกมาเผยแผ่แบบนี้ทุกคนอาจจะอับอาย ว่าคนจะดูถูกดูหมิ่นว่าโคตรเหง้าสักหลาดตระกูลนี้ หม้อขาวไม่มีหรือไง ต้มโครงกระดูกไก่แดกกันทุกวันกับหม้อดำๆอันนี้ก็จะเป็นไปได้อีกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเป็นเรื่องในครอบครัวความไม่พึงพอใจในครอบครัวหรือเปล่าอิจฉาริษยาหมั่นไส้หรือเปล่าโดยเฉพาะเขาเป็นคนที่ ชอบอ้างชื่อครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่บงการคนทุกคน เขาจะพูดแทนว่าครอบครัวคิดอย่างนั้นครอบครัวคิดอย่างนี้ใครคิดไม่เหมือนเขาโดนแหกกี่หมด จนพี่สาวน้องสาวแม่ตัวเองก็ไม่กล้าคิดต่างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกี่แหก นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ เขายังเป็นคนที่เอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้องตรงเนี้ยความเข้มข้นในเรื่องของถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาคนที่ทำอาจจะเป็นคนในครอบครัวเพราะอะไร เพราะทนเห็นเขา เอาเปรียบพ่อเอาเปรียบแม่ไม่ไหว เห็นไหมคะเขาอวดว่าเขาเป็นคนดูแลพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้ที่ดิน มากกว่าคนอื่น ที่ดินที่แบ่งกันระหว่างเขากับน้องเนี่ย จริงๆเขาบอกว่ามันมีส่วนของเขาของพ่อแม่แล้วก็ของน้องใครดูแลพ่อแม่ก็จะได้ส่วนนั้นไป เขาอวดว่าเขาดูแลพ่อแม่แต่แท้ที่จริงแล้วเขาใช้งานพ่อแม่ต่างหากพ่อแม่ถูกใช้งานทำงานหนัก ไป ถากหญ้าไปเผากอไผ่ไปปลูกยางไปอะไรยังไงแถมเวลาเขาไปหาเงินด้วยการรับจ้างปลูกยางตัดหญ้าให้สวนอื่นเขาก็เอาแรงงานพ่อแม่ไปทำด้วย ที่ภาพที่เราเห็นอยู่เห็นไหมคะจะกินปลาจะขายปลาเอาเงินได้มา พ่อก็ต้องเป็นคนลงไปหาเขาไม่เคยทำเองเขายืนอยู่บนตลิ่งแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปเท่านั้น หวายที่เขาปลูกไว้ ทุกครั้งที่ มีออเดอร์สั่งหวายขายแรงงานก็คือพ่อกับแม่ไปตัดไปลอกไปทำส่วนคนได้เงินคือเขา เขาเอาเปรียบพ่อแม่แบบนี้แต่อ้างว่าเลี้ยงดูพ่อแม่เพื่อที่จะฮุบบ้านฮุบที่ดินดังนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนในครอบครัว ที่เป็นคนบงการเป็นไปได้นะคะ สมบัติต้องฆ่ามรดกต้องฆ่าเรารู้จักกันดีอยู่ นอกจากสร้างสมศัตรูแบบนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขามีศัตรูมากขึ้นนั่นคือความอิจฉาริษยาอยากมีอยากได้ ค่ะถ้าพี่น้องคนไหนจะมีรถป้ายแดงจะซื้อรถใหม่จะซื้ออะไรจะตั้งบริษัทหรือจะมีทางลู่ทางทำมาหากินเขาจะใช้แม่เขาเป็น กระบอกเสียง โดยไปถามแม่คิดอะไรยังไงซื้อรถใหญ่มันคุ้มไหมมันไม่ดีจะตั้งบริษัททำไมไม่ตั้งอะไรอย่างนี้ก่อนคือเขาจะติทุกคนที่มีทางออกที่ดีกว่าเขา พี่เขยพี่สาวจะสร้างบริษัทเขาก็จะบอกว่าอุ้ยทำแค่ห้างหุ้นส่วนไม่ดีกว่าแล้วเขาผ่านน้ำร้อนมาก่อนเขารู้ดีมากกว่ามาปรึกษาเขาสิอย่างนู้นอย่างนี้หรือพอมีใคร มีรายได้อะไรดีเขาก็จะไปยืมเงินแล้วก็บอกว่าจะเอาคืนทำไมมึงรวยนี่มึงน่าจะให้กูเลย ทุกอย่างเขาจะเป็นแบบนี้มาตลอด มันเป็นการสร้างความอิจฉาริษยา เขาประสบปัญหามากมายกับ ความสัมพันธ์กับคนอื่น เห็นได้ชัดจากการที่ ถูกให้ออกจากงานไม่ได้รับการต่อสัญญาอะไรหลายๆอย่างไปทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาเป็นคนที่ชอบโกหกไปขโมยเอาประวัติคนอื่นมาอวดมาอ้างหลายๆอย่างเขาไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยในชีวิตแต่จะอวดอ้างว่าตัวเองเก่งกว่าพอต้องกลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเขาพยายามจะทำตัวให้เหนือชาวบ้านคนอื่นดังนั้นชาวบ้านไม่ค่อยมีใครชอบขี้หน้าเขาเพราะนอกจากเขาจะ ยกตนข่มท่านวางตัวอยู่เหนือคนอื่นแล้วเขายังเอาเปรียบคนอื่น โดยอ้างว่า ตัวเองเป็นผู้ให้ความรู้นั่นนู่นนี่แต่เขา ทำมาหากินอยู่บนหลังคน เอาของอื่นมาขายในราคาแพง หลอกให้ชาวบ้านเลี้ยงนั่นเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่จากนั้นก็คือเจ๊งกันไม่เป็นท่าทั้งหมด ชาวบ้านหลายคนจ่ายเงินไปกับโครงการที่เขาพยายามไปดึงดูดให้ตัวเองสำคัญมา เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านนั้นก็ไม่มีใครชอบหน้าเขาเหมือนกัน เห็นไหมคะคนในโลกโซเชียล มีเยอะที่ไม่ชอบหน้าเขา คนในหมู่บ้านก็ไม่ชอบพี่น้องก็ไม่ชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้แทนที่จะพูดตรงไปตรงมาว่าไก่โดนหมากัดเขากลับโกหก เขากลับสร้างเรื่องว่า มีดราม่าคือพูดแล้วทำให้คนเข้าใจว่าต้องเป็นไอ้นั่นต้องเป็นไอ้นี่แน่เลยที่มาข่มขู่มาฆ่าไก่มาอะไรอย่างนี้เขาทำอย่างนี้ตลอดมาดังนั้น คนในหมู่บ้านไม่มีใครชอบเขา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย จับมือ ใครดมยากมากเพราะว่ามีคนเกลียดคนนี้แล้วอยากจะให้คนคนนี้หายไปจากโลกนี้ โลกจะได้แผ่นดินมันจะได้สูงขึ้น เริ่มน่ากลัวแล้วใช่ไหมคะ นอกเหนือไปจากมีปัญหากับชาวบ้านธรรมดาธรรมดากับเพื่อนฝูงกับพี่น้องแล้ว เขายังมีปัญหากับคนในเครื่องแบบ กับเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เนืองๆเพราะอะไรถ้าอะไรไม่ได้อย่างใจเขา เขาก็จะโวยวายและด่าทอขาดสติ เวลาเขาจะให้ใครบางคน ได้รับโทษ เขาไม่เคยออกหน้าแต่เขาจะดันหลังแม่เขาให้เป็นคนแจ้งความฟ้องร้องแล้วเขาจะเป็นคนเดินเรื่องไปเร่งไปอะไรพาแม่ไปเร่งตำรวจ จะให้ออกหมายจับคนนั้นคนนี้พอไม่ได้อย่างใจเขาก็มาขึ้นไลฟ์แล้วก็ด่าทอ เดี๋ยวจะไปเล่นงานอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวจะไปหาผู้ว่าเขาข่มขู่ จากนั้นพอรู้สึกตัวคือขาดสติพอรู้สึกตัวก็ลบคลิปออกไป แต่ความผิดเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้ว ยิ่งตอนนี้เขาพยายามพูดถึงคดีบางคดีที่พยายามจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น เรียกว่าทำหน้าที่มิชอบปฏิบัติหน้าที่มิชอบนั่นก็คือพยายามจะหาเรื่องว่าคดีนี้ผิดพลาดเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจโกง ผิดหนึ่งห้าเจ็ด นั่นก็คือว่า นอกจากจะหาเรื่องกับทุกคนแล้วเขายังหาเรื่องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เวลามีการเปิดคลิปอะไรเขาจะชอบพูดว่าเอ๊ะกูจะโดนไหมนะกูจะโดนไหมนะ เหมือนตัวเขาเองเขารู้ว่าเขาก่อเรื่องไว้มากสักวันหนึ่งจะโดน และสักวันนั้นมันก็มาถึงจริงๆค่ะ ค่อยๆดูภาพพวกนี้ไปนะคะ เราจะเห็นว่า เขามีการทำคลิปร้องห่มร้องไห้เหมือนหวาดกลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูสีหน้าเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย เขาหลายครั้งที่เหมือนกับ รู้ว่าตัวเองจะถึงจุดจบแล้วนะคะ โดยเฉพาะเวลาเขาขึ้นไลฟ์เนี่ย เขาอยู่คนเดียวกลางคืนที่เถียงนาของเขา ดูหน้าตาเขาสิ เขาหวาดกลัวมาก เขาพยายามที่จะเรียกร้องให้คนมาช่วยเขา เขากำลังอยู่ในภาวะ คับขัน เขาพยายามจะบอกว่าเขารักทุกคน สิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาไม่ได้ทำเพราะความเกลียดชัง เขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ด่าทอคนอื่นเลย เขาไม่ได้ทำนะ อย่าทำเขานะ เขาพยายามร้องขอความเห็นใจเห็นไหมคะ เขากำลังหวาดกลัว แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นต่อหน้า เอฟ ซี ของเขา เขากำลังถูกทำร้าย แล้วในที่สุด เขาก็จากโลกนี้ไป จากด้วยเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ค่ะทั้งหมดนี้เป็นความฝันของดิฉัน ซึ่งกลายมาเป็นนิทานดาวพลูโต ว่ามีคนที่อยากเด่นอยากดัง แต่มีความอิจฉาริษยา เกลียดชังถูกเกลียดชังจากคนทุกคน และตัวเขาเองเขาก็ไม่เคยรักใคร แม้กระทั่งตัวเขาเอง เพราะถ้าเขารักตัวเอง เขาจะไม่ทำตัวเองตกต่ำ ในนิทานเนี่ย ในฝันของดิฉัน เขาถูกสังหาร กลางไลฟ์สด ตามภาพประกอบที่เอามาให้ดู เขาร้องขอชีวิต เขาหวาดกลัวมาก เขาพยายามสื่อทุกอย่างว่า จริงๆเขารักทุกคนนะ แต่เขาไม่รู้จะแสดงความรักอย่างไร เขาแสดงความรักด้วยความหยาบคาย เพราะว่าเขาไม่ได้รับการสั่งสอนมาให้รู้จักว่า รักมิใช่ดวงดาวที่พราวแสง เขาไม่รู้จักความรัก เขาอยากให้คนรัก แต่เขาทำได้แต่ด่า เขาไม่มีใครอยู่รอบข้าง เขาเดียวดายมาก มีคนหลายคนที่ไม่ได้รับการสั่งสอนว่าความรักคืออะไร เขาคิดว่าการที่ด่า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 จะทำให้คนหันมาสนใจเขา แล้วก็มองเห็นความจริงในตัวเขา แต่มันไม่ใช่ค่ะ เพราะในตัวเขาไม่มีความจริง ชายผู้คุยกับหม้อดำได้คนนี้ ตายคาไลฟ์สดค่ะ เขาตายคาไลฟ์สดอย่างน่าอนาถ เขาส่งเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ กดไลค์ให้แน่ กดไลค์ให้แน่ ให้ถึงเจ็ดร้อยแน่ กดไลค์ให้แน่ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ เขาตายคาไลฟ์สด ด้วยเสียงกรีดร้องอย่างน่าสงสาร แต่ก็ไม่ได้มีใครกดไลค์ให้ ดูเหมือนทุกคนจะนั่งดูอย่างนิ่งๆ ไม่มีแม้ความสมเพชไม่มีแม้ความเกลียดชัง ไม่มีแม้ความเวทนา ไม่มีอะไรเลย คนที่นั่งดูเขาตายคาไลฟ์สดไม่มีความรู้สึกอะไรเลย นั่นแปลว่า เขาไม่สำคัญกับใคร เขาตายไปจากหัวใจของคนที่ดูเขาอยู่ ตายไป ด้วย ความรู้สึกที่ว่าคนคนนี้ไม่มีความหมายกับใครเลย มึงจะอยู่หรือมึงจะตายไม่มีใครสนใจ แต่เสียงกรีดร้อง กดไลค์ให้ข่อยแหน่ กดไลค์ให้ข่อยแหน่ ซอยข่อยแหน่ ฮักทุกคนเด้อ ฮักทุกคนเด้อ ทุกอย่างนี้ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย มันยังอยู่ใน อื้ออึงอยู่ในหูของดิฉัน แต่ดิฉันมีความรู้สึกอะไรไหม สมเพชไหม ไม่ค่ะ เพราะคนคนนี้ไม่มีความหมายอะไร เขาตายคาไลฟ์สด เขาตายคาไลฟ์สด เลือดแดงทาดินฉัน ตายคาไลฟ์สด น่าอนาถ น่าอุบาท ท่ามกลางเสียงกรีดร้อง กดไลค์ให้ข่อยแน่